สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของพวงเพชรนำโชคนะคะจะนำโชคยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนละกันสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชา24ถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโหงวเฮ้งนะคะแล้วก็ไพ่ออราเคิลต่างๆและวิชาที่ต้องพูดเลยก็คือวิชาดาวนำโชคนะคะเป็นศาสตร์วิชาที่เป็นการรวมเอาดวงดาวแต่ละดวงดาวนะคะเอาศาสตร์นู้นศาสตร์นี้เข้ามานะคะบางท่านสอบถามว่าฉันไม่เคยเรียนจะ รู้เรื่องไหมรู้เรื่องและเป็นได้แน่นอนรับประกันค่ะเพราะว่าลูกศิษย์ที่อาจารย์จบไปแล้วก็สามารถตีเลขออกมาได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะคะอยากเป็นอยากมาเรียนก็เข้ามาแล้วก็ยังมีอีกอันนึงก็คือสูตร2สูตร3ตัวนะคะสูตร3ตัวเนี่ยจะเป็นสูตรที่หาดาวเด่นออกมาว่าดาวเด่นของเราเป็นเลขอะไรเราควรจะใช้เลขอะไรเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการวิเคราะห์ดาวเด่นออกมาเพื่อหาเลข3ตัวออกมาในเรื่องของการเรียนเนาะนะคะท่านสามารถสมัครเรียนก่อนล่วงหน้าได้นะคะเพราะท่านจะต้องจดเอกสารต่างๆที่อาจารย์ส่งให้นะคะแล้วก็นัดวันเรียนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ <coughs> สำหรับเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปกติราคา 2,999 นะคะลดเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะคะท่านสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยเนาะหมดแล้วหมดเลยนะคะแล้วก็มาที่หลังก็อาจจะได้เป็นไฟล์ภาพแทนนะ หมายเลขนี้เลยค่ะ หมายเลข 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะ เรามาดูผลงานกันดีกว่าว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรดีไม่ดีนะโอเคเรามาดูเลขดับบนกันนะคะเลขดับบนงวดที่แล้วค่ะออก88เรามาสแกนดูกันนะคะว่าออกหรือไม่ตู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 นั่นเลขดับของเราเอาอยู่อีกแล้วอ๋อลืมแจ้งนะคะว่าถ้าคนมาเรียนดาวนำโชคกับเราอะค่ะจะสอนสูตรดับให้มีทั้งหมดดับบน50ตัวดับล่างอีก50ตัวนะคะ นี่นะคะยืนยันนะด้วยผลงานนะคะต่อไปค่ะเลขดับล่าง นะคะงวดของวันที่2ออก06ค่ะเรามาสแกนดูกันเนาะตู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 นั่นดับล่างของเราก็ยังเอาอยู่นั่นอยู่อีกละ อยู่ทุกรอบเลยนะจ๊ะ อ่ะต่อไปค่ะ เอา ทักษะพารวยก่อนทักษะพารวยนะคะงวดนี้ค่ะนะข้างบนออก88ค่ะ88บนและข้างล่างค่ะออก6006ค่ะแล้วก็ของออมสินค่ะออก70รอบหน้าจะมีทั้งออมสินและธกสนะคะ สามารถดูเป็นไกด์ไลน์ได้แล้วงวดนี้เป็นอย่างไรอาจารย์ตามคลิปไปเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์ลงให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะงวดของวันที่2พฤษภาคมเนอะอาจารย์ให้เด่นที่เลข3นะคะเลข3 3อะไร388 388นะคะ3ตัวล่างค่ะนะคะก็จะเป็น826อีกชุดหนึ่งค่ะ116อีกชุดหนึ่งค่ะ167อีกชุดหนึ่งค่ะ662ค่ะนะสิ3ตัวล่างตรงๆรับไปเลยเนาะนะคะท่านสามารถจับคู่เล่นได้เพราะว่ามีคนเล่นจับคู่มาแล้วก็โดนกันเนาะได้กันนะคะ เราก็ มาดู เอาสูตร3ตัวก่อนสูตร3ตัวนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่รู้เนาะค่ะสูตร1อาจจะสูตร3ตัวเนี่ยเรามีทั้งสูตร1และสูตร2นะคะสูตร1ของเราจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรนะคะสูตร1เบิ้ลหามไม่นับเช่นงวดที่แล้วค่ะออก388ไม่นับนะคะแต่ถ้ามันออก883รวยกันเละเลยนะอาจารย์ว่าเนาะนะคะแต่ว่าอาจารย์ได้เตือนไว้แล้วอะค่ะว่าถ้ามันตราบใดที่มันเป็นหวยสัญจรเมื่อไหร่ให้ระวังนะคะมีโอกาสจะเบิ้ลหามได้ทันทีค่ะนะอาจารย์รู้ได้ยังไงจากสถิติค่ะนะจ๊ะแล้วงวดที่แล้วสัญจรที่ไหนไม่เห็นสัญจรกรุงเทพที่ ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ค่ะเนาะประมาณนั้นนะคะ สูตร2ก็ จะเป็นแนวนอนเนาะสูตร2เนี่ยก็เบิ้ลหามไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่นะคะอย่างงวดนี้ค่ะอาจารย์เด่นที่เลข3ไปดูที่ล็อก3ในสูตร2อาจารย์ให้388เยี่ยงนั้นจริงๆเหรออาจารย์จริงค่ะนะ ไปตามไปเนาะค่ะแล้วก็สำหรับในส่วนของ พวงเพชรนำโชคงวดที่แล้วค่ะนะจ๊ะงวดนี้พวงเพชรให้3นะคะ3อะไร388มีสูตรก็ไปดูที่ล็อก3ได้ทันทีเลยเนาะนะคะนะประมาณนั้นก็จับคู่เอานะคะ งวดนี้ค่ะ16พฤษภาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะงวดนี้อาจารย์ให้เด่นคือ871 871นะคะ8แล้วก็เลขวินนะคะเลขวิน6 3 5 6 3 5 8 อะไร 8 7 8 1 8 6 8 3 8 5 7 อะไร 7 1 7 6 7 3 7 5 1 อะไร 1 8 1 6 1 3 แล้วก็ 1 5 ค่ะอ่ะแคปหน้าจอดูกันเนาะ1 2 3 แคปเจอ1 2 3 แคปเจอ1 2 3 แคปเจอโอเคน่าจะทันนะขออนุญาตวางแล้วนะ ก็ <coughs> หวังว่าอยากให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะงวดนี้ก็ จริงๆงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์เตือนนิดนึงเนาะเพราะว่าแต่เมื่อใดก็ตามถ้ามันเป็นหวยสัญจรนะมันต้องระวังนะคะก็เอาจริงๆก็คือ388เบิร์นตั้งงั้นนะตามหลักการไปเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ สู้นะเดี๋ยวก็รวยนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับอาจารย์นะคะก็สามารถทักได้เนาะอันนี้นะคะ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะเป็นเนื้อนิลนะคะเนื้อพลอยนิลนะคะแล้วก็ มีส่วนผสมที่รวมกับแร่เหล็กไหลลงไปร่วมด้วยจึงทรงคุณเขาเรียก อะไร คุณหมายถึงว่าอนุภาพหน้านะคะประมาณนั้นและท่านยังส่งเขาเรียกว่าอะไรอะทำกลเม็ดนะคะเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะคะก็คือด้านในขออนุญาตวางเนาะ เพราะอะไรล่ะหนักอยู่ <laughs> นะคะก็จะเป็นกวงๆแล้วก็แผ่นดวงของคนในครอบครัวค่ะจับยัดใส่ลงไปนะคะประมาณนั้นเราก็สวดมนต์ภาวนาบางคนก็จะใส่แก้วแหวนเงินทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดรุ่นใบโพนะคะก็จะแจกให้ด้วยเหมือนกันนะคะประมาณนั้นเนาะใส่ลงไปแล้วก็ภาวนานะคะนะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะคะสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจะหนุนดวงให้กับดวงชะตาของเราเนี่ยให้มี ไอ้ที่วิกฤตแย่ๆอยู่มันก็จะผลักดันให้ดีขึ้นอันที่มันดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเลยอย่างนั้นนะคะนะประมาณนี้เนาะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ นะที่หมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะแล้วก็จะมีวันที่ 11 อาจารย์จะ ไปทำบุญนะคะหล่อพระปางห้ามญาตินะคะ ที่สำนักค้อจังหวัดกาญจนบุรีพอดีพระอาจารย์ท่านเชิญนะคะก็เลยจะไปร่วมกันเนาะนะคะก็มาร่วมบุญกันค่ะนะคะประมาณนี้เนาะใครอยากร่วมบุญก็พิมพ์มาขอเลขที่บัญชีบุญว่าไปนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงท่านอยากจะเข้า VP ก็บูชาหิน1เส้นนะคะ 1เส้นเนาะอันนี้เป็นไหมเศรษฐีนะคะข้อดีของมันก็คือมันจะมีเรื่องของตัวเลขขึ้นนะคะเราก็เมื่อสวดแล้วเราก็มาดูค่ะมันจะมีตัวเลขขึ้นนะประมาณนึงก็จะเกิดโชคลาภเกิดขึ้นได้นะคะประมาณนี้แล้วก็พี่ หินถูกหวยนะคะบอกแล้วค่ะหินถูกหวยก็คือหินที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนั่นเองแล้วก็จะมีหินไพไลท์คือหินดูดซับโชคลาภการเงินเนาะนะคะและหิน Tiger Eye นะคะ ว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภเนาะและก็หยกน้ำผึ้งค่ะนะคะว่าด้วยการเงินที่หมุนเวียนช่วงนี้อาจารย์ลดแหลกแจกสะบัดเลยเพราะว่าอยากให้มันหมดนะคะจะได้เปลี่ยนวิธีเพราะว่าFC ของเราบอกว่าเบื่ออาจารย์กำไรมีเยอะอะ <laughs> ก็โอเคค่ะแต่มันก็ของอาจารย์ก็ยังมีเยอะ <laughs> ก็อยากให้มันหมดไปก็คือลดราคาเลยจากปกตินะคะลงไปอีก 70% นะคะได้ส่วนลด 70% และได้ถ้า1เส้นจะได้ VP 5 งวดนะคะถ้า3เส้นได้ VP 20 งวดนะคะแล้วก็ได้ สูตร1นะคะ สำหรับ1เส้นได้สูตร1นะคะ1เส้นแล้วส่วนลดอีก 70% นะคะแล้วก็สูตร1ฟรี1สูตรได้5งวดนะคะ VP แต่ว่าถ้าหาก3เส้นจะได้ส่วนลดอีก 70% ได้ส่วน 70% เนาะแล้วก็ได้ VP ของจะไต่20 งวด นะคะแล้วก็ได้สูตร1และสูตร2ค่ะเอาไว้ไปพิจารณาเลือกเล่นบอกว่า2ตัวไม่อิ่มขอ3ตัวก็ได้เลยค่ะนะจ๊ะประมาณนั้นติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เนาะ อยากทำบุญอยากเรียนอยากจะให้อาจารย์ตรวจวิเคราะห์ดวงชะตาก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะประมาณนี้เนาะนะคะวันนี้ก็ใช้เวลาเยอะละบายนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย